เฮ้ยมันเหมือนมือมันเหมือนนิ้วคนมานวดขมับเราเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอันอันอันนี้มีคลึงไว้ทุกคนมีคลึง
two K P T V.
มาสำหรับคลิปนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องตาล้าหรือว่านอนไม่หลับนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมมีของเล่นมารีวิวไว้ทุกคนและนี่ก็คือเครื่องนวดตาของ FULI ครับผมมาคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้รีวิวไอ้ตัวที่เป็นตัวนวดคอบ่าไหล่ไปใช่ไหมนี่ยังอยู่นี่อยู่เลยนะแล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวขอมารีวิวเครื่องนวดตาหรือว่าประคบตานะข้อดีของเครื่องนี้มันคืออะไรบ้างมันมีคุณสมบัติอะไรบ้างมาเดี๋ยวมารีวิวไปพร้อมๆกันเลยครับอ่ะเริ่มที่นี่เลยครับ ลักษณะของตัวเครื่องก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ พับเก็บอย่างนี้ได้นี่พับเก็บอย่างนี้ได้ตัวเครื่องวัสดุของเครื่องข้างหน้าจะเป็นอ่าพลาสติกอย่างนี้นะครับมีสีขาวเรียบๆนะครับเหมือนคล้ายๆแว่น วี อาร์ นะ <laughs> นี่แว่น วี อาร์ อย่างนี้เลยด้านหลังก็จะเป็นสายคล้องอย่างนี้ สายคล้องเขานี่ถือว่าดีนะนุ่มๆนี่หนาพอสมควรนุ่มสีเทาแล้วก็ปรับปรับขนาดได้ประมาณนี้นะครับวัสดุนี่ถือว่าดีนะน้ำหนักก็ไม่หนักหรือว่าไม่เบาจนเกินไปกำลังดีส่วนด้านหลังที่เป็นตัวที่ต้องสัมผัสกับผิวดวงตาของเราก็จะเป็นผ้าบุผ้านุ่มๆอย่างนี้เลยนะอ่ะทีนี้มาดูปุ่มการใช้งานก็จะมีแค่ปุ่มเดียวตรงนี้นะครับมีแค่ปุ่มเดียวควบคุมการทำงานแล้วก็มีตัวรูช่องชาร์จที่เป็น ยู เอส บี Type C มาให้ตรงนี้นะครับเป็นแบบชาร์จแบตเตอรี่นะครับอ่าหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้อ่ามีโลโก้ด้วย FULI อยู่ด้านข้างด้านซ้ายตรงนี้นะครับอ่าทีนี้มาดูการใช้งานนะครับการใช้งานก็ง่ายๆเลยก็คือกดแค่ปุ่มเดียวตรงนี้แล้วตัวนี้เนี่ยมันมีเพลงให้ฟังด้วยนะอันนี้เมื่อกี้ผมทดลองใช้ดูแล้วเอ้ยมีเพลงฟังด้วยมีคลอมีโหมดอัตโนมัติให้ห้าโหมดนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็ประมาณนี้เนี่ยกดแค่ปุ่มนี้นะกดค้างนิดนึงเวลาเปิดใช้งานครั้งแรกนะครับ อ่ะทุกคนได้ยินเสียงไหมมันจะมีเสียงเพลงคลออันนี้จะเป็น Standard Mode นะโหมดแรกเลย อ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ มันจะเริ่มทำงานและเขาบอกว่าเป็นระบบการนวดแบบอ่าระบบตัวนวดเหมือนเครื่องนวดเครื่องนวดอ่าเกรดดีๆเลยนะนี่อย่างนี้เลยแล้วก็ตัวนวดเนี่ยมันจะปล่อยอ่าความร้อนออกมาเป็นตัวประคบรอบดวงตาประคบอุ่นนะเฮ้ยมีสั่นด้วย อ่ะมีสั่นด้วยอ่ะประมาณนี้นะแล้วก็ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนโหมดก็แค่กด อ่ามันก็จะเปลี่ยนเฮ้ยมันดันนิ้วอ่ะทุกคนเนี่ยมันดันนิ้ว อ่าก็กด ไปเรื่อยๆถ้าต้องการเปลี่ยนโหมดประมาณนี้นะครับพอปิดใช้งานใช่ไหมเราก็แค่กดค้างแล้วก็หยุดการทำงานประมาณนี้นะครับนี่ลักษณะการใช้งานก็ไม่ยากนะทีนี้อ่าเดี๋ยวผมจะมาเทสให้ทุกคนได้ดูเลยว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่านะมันช่วยได้จริงหรือเปล่าเวลาเราตาล้าทุกวันนี้เราดูจอดูอะไรเยอะใช่ไหมถ้ามันได้ผลดีมันก็น่าจะดีนะเป็นผลดีแล้วก็สำหรับใครที่นอนหลับยากนะเขาบอกว่ามันช่วยได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมลองทดลองใช้เลยนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แปลงร่างนะครับอ่ะพอสวมลักษณะสวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับปรับขนาดให้มันพอดีกับศีรษะเราหรือว่าหัวเรานะประมาณนี้นะแล้วก็การใช้งานก็นี่เลยครับเนี่ย <laughs> มองไม่เห็นใช่ไหม ใช้มือสัมผัสเอา นี่ประมาณนี้ ปุ่มก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่ะ กดเลยครับ เฮ้ย มีเพลงไว้ทุกคน เฮ้ย มันเริ่ม มันเริ่มปล่อยความร้อน มันเริ่มปล่อยความร้อนออกมา อันนี้รู้สึกชัดเจนเลยนะ มันประคบ โอ้ย เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย มันเหมือนมือ มันเหมือนนิ้วคนมานวดขมับเราเว้ย นี่มันเหมือน มันเหมือนแบบกดขมับอย่างนี้เลยอะ เหมือนนิ้วโป้งอะมากดขมับ กดค้าง แล้วก็ปล่อย เฮ้ย แล้วก็มี มีการแบบปล่อย ไอ้โหมดเนี้ยมันเป็นโหมดที่แบบ โหมด โหมด standard นะ มันเป็นการปล่อยอะไรก็ไม่รู้อะ สั่นๆนะ ฟึด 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 กระตุ้นสั่นๆ รอบดวงตา แล้วก็มีปล่อยความร้อนออกมาเป็นระยะระยะ ถ้านอนน่ะ ถ้านอนประคบตอนนอนเนี่ย ผมว่าน่าจะเคลิ้มไปเลยแหละ น่าจะหลับได้เลยอะ เฮ้ย ผมว่าถ้า ถ้า ถ้าเราสายตาล้าๆนะ ผมว่าอันเนี้ยช่วยได้ มันรู้สึกดีอะ ตอนเนี้ยมันเริ่มรู้สึกดีแล้ว แล้วก็โอ้โห ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เจ๋งอะ เฮ้ย มันบีบ มันบีบขมับเว้ย มันคลึง มันคลึงขมับเราอะ คือมันไม่ใช่แค่นวดรอบดวงตาเว้ย มันเป็นการคลึงเนี่ย คลึงตรงขมับตรงนี้ด้วย เออ เออ เหมือน เหมือน เหมือนนิ้วโป้งเลยอะ เหมือนนิ้วโป้งเอามา มาคลึงขมับตรงนี้ให้เราเลยอะ อืม เฮ้ยโหมดนี้มันกดเข้าไปอะ
Wow.
แต่มัน มัน มันปล่อย เขาเรียกว่ามันปล่อยประคบอุ่นอะ ไม่ได้ร้อนมากนะ แต่มันประคบกำลังดีอะ กำลังดีแบบทำให้แบบ เออ ใช้ได้ ใช้ได้ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวลอง ลอง ลองโหมดต่อไปเลยนะ เออ นี่ปล่อย ปล่อย อันนี้เริ่มปล่อยความร้อนออกมาประคบรอบดวงตา โอ้ย อันนี้ อันนี้ผมชอบมากเลยเวลาที่มันคลึงขมับอะ มัน มัน มันคลึงเข้าไปแล้วมันก็กดค้างอะ กดค้างแล้วมันก็ค่อยๆปล่อย อันนี้คือโหมดที่สองนะ มันจะออกแนวช้าๆหน่อย แล้วก็ค่อยๆกด อันนี้จะเป็นแบบแนวกดไม่ได้คลึงนะ กดค้างแล้วก็ปล่อย แล้วก็มี มี มีประคบอุ่น มีคลึงเบาๆรอบบริเวณดวงตา อ่ะ เดี๋ยวลองโหมดต่อไปซิ โหมดที่สาม แล้วอันนี้จะมาซอฟต์ลงมาอีกก็คือปล่อยช้าๆ มีปล่อยกระตุ้นการสั่นออกมาช้าๆ เฮ้ย เฮ้ย อัน อัน อันนี้มีคลึงไว้ทุกคน มีคลึง โหมดที่สามนี่มีคลึงขมับ คลึงกดค้าง ปล่อย หูย เจ๋งอะ ไหนลอง ลองโหมดที่สี่ดิ โหมดนี้ยังไม่มีการกดอะไรนะ โหมดที่สี่มีแต่เสียงเพลง โหมดนี้มันค่อยๆปล่อย ปล่อยความร้อนออกมารอบขอบบริเวณดวงตาตรงเนี้ยเฉยๆนะ ยังไม่มีการนวดคลึงอะไรเลยนะ โหมดที่สี่ เฮ้ย มัน มันแบบ มันประคบอย่างเดียวเว้ยตัวเนี้ย มันประคบ เฮ้ย แต่มันก็รู้สึกดีนะ เออ เออ ได้ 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 อ่ะ ต่อไปโหมดที่ห้า เฮ้ย ตัวนี้ sleep mode โห เฮ้ย อันเนี้ยมันเหมือนการ การกดเข้าไปที่รอบดวงตาไว้ทุกคน แล้วก็บีบคลึงที่ขมับ เฮ้ย เหมาะมาก เหมาะมาก สมชื่อมาก sleep mode เนี่ย เฮ้ย มันกดเข้าไปรอบบริเวณดวงตา แล้วก็ปล่อยความร้อนออกมาเบาๆ อุ่นๆ แล้วก็มีคลึง ขมับช้าๆ มีกดขอบตา มีคลึงขมับ มีไอ้ตรงเขาเรียกอะไรสันจะเอ้ยอันอันเนี้ยหมวดหมวดเนี้ยดีดีหมวดเนี้ยดีเหมาะเหมาะมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเค อันนี้คร่าวๆนะ อันนี้อันนี้ใช้ใช้งานให้ทุกคนได้ดูแบบคร่าวๆนะครับว่ามันใช้งานยังไงและได้ผลแค่ไหนในระยะเวลาสั้นๆ ที่ได้แค่แค่ทดลองใช้ตรงนี้นะ เฮ้ยก็รู้สึกได้เลยนะว่ามันมันมันช่วยได้เว้ยมันได้ผล โอ้โหผมชอบมากเลยเวลามันคลึงขมับอะมันเหมือนมือคนแบบนวดอะเฮ้ยอันนี้เจ๋งอ่ะโอ้โหพอถอดออกมานะทุกคนแบบมันตามันรู้สึกแบบรอบดวงตา มันเหมือนมีเหงื่อเว้ย <laughs> มันเฮ้ยแต่มันรู้สึกดีอะรอบดวงตามันรู้สึกแบบปกติเราจะเราจะล้าใช่ไหมจากการแบบดูหน้าจอดูโทรศัพท์หรือว่าดูอะไรก็แล้วแต่นะมันมันสายตาเราจะล้าใช่ไหมพอมาใช้ตัวนี้เฮ้ยพอใช้เสร็จมันเริ่มแบบเฮ้ยมันเริ่มรู้สึกดีอะรู้สึกดีเฮ้ยถือว่าได้ผลนะ ถือว่าใช้ได้นะ แต่คำเตือนของเขาสำหรับคนที่มีปัญหาด้านสายตาอย่างเช่นพวกต้อ ต้อกระจกหรือต้ออะไรก็แล้วแต่ที่มีปัญหาอาของดวงตาเขาก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ หรือถ้าใครที่ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยก็แนะนำให้ถอดออกก่อนนะ ค่อยค่อยมาใช้เครื่องตัวนี้นะครับ ถือว่าโอเคอะในราคาประมาณพันกว่าบาทนะของ FULI นะ อันนี้ก็ดูดูด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีของปลอมของอะไรมาด้วยอ่ะฉะนั้นก็ดูดูดีๆ ถ้าใครคิดจะซื้อนะ เดี๋ยวผมจะปักพิกัดไว้ให้ถ้าใครที่หาร้านนะอ่ะเดี๋ยวผมปักไว้ให้ ราคาประมาณพันพันกลางๆพันต้นๆถึงพันกลางปลายประมาณนี้แล้วแต่ว่าใครจะกดโค้ดได้มากน้อยแค่ไหนนะ อันนี้จะมีโค้ดปล่อยออกมาด้วยนะอ่ะถือว่าได้ผลนะครับ โอเคก็รีวิวแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะสำหรับคนที่ใช้งานหรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องแบบ สายตาล้าเหลือเกิน ใช้สายตาใช้ปวดหัวนอนไม่หลับ นอนกรนอะไรประมาณนี้ผมว่าได้ผลนะเฮ้ยมันรู้สึกได้ชัดเจนว่ามันรู้สึกดีอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอรีวิวแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ